สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ คลิป Speed Build วันนี้เราจะมาสร้างในเมืองใหม่ ซึ่งอะไร ซึ่งเป็นเมืองซานซิโคยาเนาะที่มันมากับแพ็ค Growing Together แล้วก็บ้านหลังนี้เราได้สร้างในไลฟ์นะคะ เป็นบ้านที่เราสร้างไว้สำหรับเล่น gameplay 100 Baby Challenge เป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่มากคือบอกตรงๆเลยว่าตอนแรกเนี่ยอยากจะสร้างให้มันอยู่ภายใน 64 tiles หรือว่าภายในพื้นทั้งหมดเนี่ยแค่ 64 ช่องเท่านั้น เนื่องจากว่าเรามี Tiny Living ใช่ไหม มันจะได้ perk อะไรที่เป็นประโยชน์กับ gameplay เราเนี่ยเยอะมากมากมากถึงมากที่สุดเลยนะคะ แต่ทีเนี้ยด้วยพื้นที่ที่มันแคบหรือว่าอะไรก็ตามอ่ะ มันทำให้เราไม่สามารถสร้างใน tier ของ Tiny House ได้ก็เลยมาสร้างใน tier ของ Small Home ก็คือทั้งหมดพื้นที่ในบ้านหลังเนี้ยใช้ไม่เกิน 100 tiles นะคะ ก็จะทำให้ซิมเนี่ยมีค่า mood อารมณ์ที่ดีขึ้นจ่ายบิลได้น้อยลงแค่นั้น ส่วน perk เรื่อง skill อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะไม่มีไปโดยปริยายเลย ซึ่งก็แบบว่าแอบเสียดายนะ แอบเสียดายมากๆเลยใครที่ยังไม่ได้ดูซีรีส์นี้ก็เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้นะคะ เราจะเล่นเป็นไลฟ์นะ การเล่นมีลูก100คนหรือว่า 100 Baby Challenge ของที่เราเล่นเนี่ยจะทำเป็น live stream เท่านั้นเลย ซึ่ง episode แรกผ่านไปแล้วตอนที่เรา voice over คลิปนี้ก็คือ episode แรกเนี่ยได้ผ่านไปแล้วนะคะ ถึงมา voice over คลิปนี้ ก็อยากจะบอกว่าก็ม่วนอ่ะก็สนุกก็สนุกค่ะ สุดท้าย episode แรกเรายังสนุกอยู่ ซึ่งเราก็ไม่รู้นะว่าเราจะสนุกไปจนถึง 100 คนหรือเปล่า แต่ตอนนี้บอกตรงๆเลยว่ายังสนุกอยู่มากๆ แล้วก็อยากจะเล่นกับบ้านใหม่มากๆ แต่ด้วยบ้านเนี้ยตอนแรกอะว่าจะไม่เอาลง speedbuild ด้วยซ้ำเพราะว่าตอนที่เรามาตัด speedbuild เสร็จแล้วว่าคุณผู้ชมเห็นคือตรงหลังคาที่มันเป็น eave ยื่นออกมาฝั่งขวาของบ้านป้าหน้าบ้านอะคือมันแบบว่าตอนสร้างมันก็ไม่เท่าไหร่นะ แต่พอตอนมาตัด speedbuild ว่ามันรู้สึกเหมือนแบบว่ามันลอยเทงเต้งมากๆเลยตอนที่เราเข้าไปเล่นใน gameplay จริงๆเนี่ยนะคะ เราก็มีการเติมเสาค้ำยันเข้าไป คือตอนนั้นก็ไม่รู้ว่าคิดอะไรถึงโอเคกับแบบนี้ พอมาตัดคลิปจริงๆแล้วเราไม่โอเคเลย ซึ่งเราโอเคนะกับการที่คุณผู้ชมมาโหลดบ้านเราไปแล้วก็แบบว่านู่นนิดนี่หน่อยอยากปรับนู่นนิดนี่หน่อยซึ่งมันปรับได้คุณผู้ชม มันไม่ใช่การที่เราโหลดบ้านของคุณ MHEEMEE ไปแล้วก็ไป re-upload เพื่อที่จะสวมรอยว่าฉันเป็นคนสร้างอันนั้นเราไม่โอเค แต่ถ้าแบบว่า ปรับแปลงอะไรวะปรับเปลี่ยนเล็กๆน้อยๆให้เครดิตหน่อยว่าใครเป็นคนสร้างอะไรอย่างเงี้ยเราก็ happy นะคะกับการที่คุณผู้ชมจะโหลดไปเล่นกัน หรือว่าจะไปปรับแต่งอะไรของบ้านอะไรเงี้ยซึ่งเราโอเคมากตอนนี้ในคลิปนะคะ ก็กำลังจะ figure out แบบว่า layout ของห้องครัวอะไรอย่างเงี้ยเนื่องจากว่าพื้นที่มันเล็กมากเลยใช่ไหมคะแล้วก็พอเข้าไปเล่นใน gameplay แล้วอ่ะบ้านที่โล่งคือบ้านเนี้ยตอนจบคลิปเลยเนี่ยนะคะ มันจะเป็นอะไรที่โล่งมากๆ เพราะว่าหนึ่งเลย เราสร้างด้วยวงเงินจำกัดก็คือเป็นบ้านที่เป็น starter ไม่ได้โกงเกมอะไรเลยเอาซิมมาลงพื้นที่จ่ายค่าที่ดินจ่ายค่าบ้านนี้ก็จะมีเงินเหลือติดตัวอยู่ประมาณ 400-500 อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าเราก็ต้องเอาเงินส่วนนั้นมาลงทุนในการหาเงินต่อไปเนาะใน gameplay ที่เราเล่นกันนะคะ ของใช้ส่วนใหญ่ในบ้านหลังนี้ก็ บอกตรงๆว่าเน้นเป็นของที่ถูกแล้วก็เน้นฟังก์ชันการใช้งานที่เราจะเล่น gameplay ได้ลื่นไหลมากๆซึ่งตอนที่เราเข้าไปเล่นใน gameplay เรา happy กับการ layout ต่างๆของบ้านอะไรเงี้ยมันก็ต้องมีปรับเปลี่ยนนิดหน่อยตามความเหมาะสมของ ลมจะตีกัน ตามความเหมาะสมของ gameplay ที่เราจะได้เล่นนะคะสุดท้ายแล้วเนี่ยขยะตามส่วนต่างๆของบ้านเราก็ทุบทิ้งหมดเลยเหลือแค่ขยะรีไซเคิลไว้ตัวเดียวเท่านั้นเลยเพราะว่าหนึ่งเลยพอสมาชิกในบ้านเรามันเพิ่มขึ้นไปอ่ะคุณผู้ชมขยะรีไซเคิลเนี่ยมันจะคิดเงินตามจำนวนสมาชิกในบ้านอย่างเช่นว่ามีซิม1ตัวก็เอาจาน1ใบไปรีไซเคิลก็ได้10เหรียญซิม8ตัวก็ได้80เหรียญอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็จะมีตัวเนี้ยที่แช่อาหารนะคะจากของภาค Get Together เนื่องจากว่ามันเป็นอะไรที่สะดวกมากกับการที่เรามีซิมวัยต่อแตะหรือว่าวัย toddler นะคะน้องๆหนูๆเนี่ยจะสามารถเดินไปหยิบอาหารจากในตู้นั้นได้เลยแล้วตู้นั้นมันก็มีค่าเป็นตู้เย็นในตัวด้วยแปลว่าอาหารมันจะเน่าช้าด้วยแล้วเด็กก็สามารถเดินไปหยิบเองได้ซึ่งเป็นอะไรที่แบบว่าสุดแสนจะ perfect เลยสำหรับการเล่น 100 Baby Challenge ในคลิปเนี่ยก็คือแบบว่าสร้างตอนไลฟ์คุณผู้ชมมันก็จะแบบว่าคุยไปเมาไปเลือกสีไปคือแค่เลือกสีเลือกเฟอร์ก็หมดไปหลายนาทีมากๆแล้วอะแค่สีอะคุณผู้ชมคือเราไม่อยากให้บ้านหลังเนี้ยมันหมองหม่นอะไรอย่างเงี้ยเราอยากให้มันดูแบบว่าสบายตาแล้วก็ดูไม่ได้มีสีหลักๆอะอยากให้ดูมันเป็นบ้านแบบว่าของคนที่อยู่จริงๆคือแบบว่ามันจะมีหลากหลายสีสันนิดนึงแต่ไม่อยากให้ มันโดดกันเกินไปอย่างเช่นว่า vibe เนี่ยของบ้านเราอยากได้สีที่มันแบบ pale นิดนึงก็คือสีที่มันซีดนิดนึงแต่ก็ไม่ได้ขนาดว่าซีดมากมีเฟอร์นิเจอร์นู้นนี่นั้นมาทำให้สีมันดูโดดเด่นขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีการเลือกสีบ้านนานอยู่พอตัวเลยนะคะแล้วก็คิดว่าใน episode ที่2เนี่ยเข้าไปต้องบอกก่อนนะว่าไทม์ไลน์คลิปเราไม่รู้เลยว่าจะยังไงบ้างเพราะว่าคลิปมันเยอะจริงๆแล้วก็อยากจะปรับเปลี่ยนบ้านหลังนี้เนื่องจากว่าเด็กที่เราเล่นนะคะก็มีทั้งเด็กวัย child วัย toddler วัย infant ด้วยก็สุดท้ายแล้ว infant ก็ต้องเอามากองไว้กับพื้นในห้อง <laughs> living space ซึ่งตอนเนี้ยที่เรากำลังแบบว่าเล็งๆอยู่นะคะเราอาจจะแบบว่ามีการปรับเปลี่ยนเนาะให้ห้อง living room เนี่ยไปอยู่ทางซ้ายแล้วก็ห้องอาหารมาอยู่ทางขวาแต่ยังไงก็ตามก็แล้วแต่ตอนไลฟ์คุณผู้ชมว่าตอนนั้นเรารู้สึกยังไงเราอยากทำอะไรนะคะตอนที่เรากำลังสร้างเนี่ยด้านขวาเนี่ยเราอยากจะมีตรงนั้นนะที่เป็นโดมขึ้นมาเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นเหมือนแบบว่าโซนที่มันเป็น pergola ขึ้นมาเราอยากจะทำให้มันเป็นเรือนกระจกมากซึ่งคุณผู้ชมกับหลายท่านก็บอกว่าตัวนี้มันเป็นของ debug ซึ่งมันไม่กันฝนถ้าฝนตกตรงนั้นก็เปียกอยู่ดีเราก็เลยแบบว่ามโนไว้ก่อนว่าเอ้ยอนาคตตรงนั้นเราอาจจะเป็น greenhouse ย่อมๆไว้ปลูกผักอะไรอย่างเงี้ยนะคะให้เด็กบ้านเราไปคุยกับพืชกับผักจะได้ค่า attention ค่าโซเชียลอะไรก็ว่าไป ก็คิดว่าเป็น plan ในอนาคตเนาะตอนที่เราบอกตรงเลยนะว่าเราเล่น 100 Baby Challenge เนี่ยก็เล่นเพื่อความสนุกแล้วก็อยากจะเล่นกับ Life Stage ต่างๆแล้วก็มีคนขอเข้ามาเยอะด้วยแต่ทีเนี้ยเราไม่ได้ยึดกับกฎแบบว่าจริงจัง 100% ว่าฉันจะต้องทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้ตามกฎเขานะคะเรามาปรับเปลี่ยนให้มันเร็วขึ้นให้มันเข้ามือกับคนเล่นนะคุณผู้ชมให้คนเล่นสนุกก็เท่านั้นเองนะคะเราก็มีการเลือกพรมนู่นนี่นั่นเนาะคือพื้นที่ในบ้านอะ ไม่ว่าจะกว้างแค่ไหนอ่ะก็ยังน้อยอยู่ดีคุณผู้ชมพื้นที่ในบ้านไม่ว่าจะมีที่เหลือเยอะแค่ไหนก็ยังน้อยไปอยู่ดีสำหรับการที่จะมีเด็กๆมากหน้าหลายตาแล้วก็การที่จะต้องมีผู้บ่าวที่ต้องเอามาจีบที่บ้านด้วยเพราะว่าบ้านเราเป็นล็อตที่ทำเด็กแฝดได้คือคุณผู้ชมบอกเลยว่ามันฮามากมันสนุกมากเลยนะสำหรับเราคนเล่นเราก็คิดว่าคนดูก็น่าจะสนุกแหละเพราะว่าคนเล่นมาสนุกอ่ะคุณผู้ชมก็หวังว่าจะชอบซีรีส์นี้กันนะคะแล้วก็อยากจะฝากซีรีส์นี้ไว้ในอ้อมใจอีกซีรีส์หนึ่งเลยลองจาก Not so Berry เลยคือบอกตรงว่า Not so Berry อ่ะเราเล่นตามกฎกติกาแบบเป๊ะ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 เลยเพราะว่าเราอยากทำส่วน 100 Baby Challenge เนี่ยที่เราเล่นอ่ะเราก็อยากเล่นใน way ของเราเราไม่ได้ยึดตามกฎกติกาคือไม่ว่าจะ Challenge ไหนนะคุณผู้ชมคนที่เล่น The Sims 4ทุกท่านไงคุณ mheemee อยากจะขอแค่ให้คุณมีความสุขกับการเล่น Challenge นั้นทุก Challenge มันปรับเปลี่ยนได้อยู่แล้วมันเป็น Single Player เราอยากเล่นอะไรเราเล่นได้ตามแต่ใจฝันของเราเลยแค่มีความสุขแล้วก็สนุกกับมันก็พอเล่นเกมอย่าไปเครียดคุณผู้ชมอย่าไปคิดเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะบั่นทอนจิตใจเปล่าๆเล่นเกมเพื่อที่จะหา relax แล้วก็ให้ความผ่อนคลายกับตัวเองก็เท่านั้นเองนะคะใครที่ติดตาม Challenge นี้หรือว่า Challenge อื่นการหาทำนู่นนี่นั่นก็จะขอบคุณมากๆเลยนะคะคุณผู้ชมเอาเป็นว่า 100 Baby Challenge เนี่ยยังไงมีการสร้างบ้านเยอะแน่นอนเพราะว่าใจเราก็อยากจะสร้างบ้านให้ลูกๆเราแล้วก็การอัปเกรดบ้านต่างๆนานาคุณผู้ชมในไลฟ์ก็แบบว่าอยากดูค่ะคุณมีมาไลฟ์อัปเกรดบ้านให้ดูด้วยนะคะยังไงมันมี speed บง speed build อะไรเงี้ยยุบยับแน่นอนเลยก็ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะคะที่คอย support กันเสมอมาเลย support ซับใจกันไม่ว่าจะเล่นอะไรก็มาติดตามดูจะขอขอบคุณมากๆมากๆมากๆเลยนะคะเพราะว่าแค่ดูคลิปเนี่ยก็เป็นการ support เราแล้วเนาะบ้านหลังนี้มันก็ยังไม่ค่อยเสร็จสมบูรณ์เท่าไหร่ก็จะโล่งโจ้งแบบนี้ก็ขอให้เข้าใจกันด้วยว่างบมันจำกัดแล้วสิ่งที่จำเป็นในการหาเงินสิ่งที่จำเป็นในการเลี้ยงลูกมันก็มีมากมายเสียเหลือเกินเราหวังว่าบ้านหลังหน้านะคะเราจะมาสร้างใน100 tiles ได้แล้วก็ใช้เงินได้มันมือกว่านี้อาจจะมีเงินสักประมาณ 4-5 หมื่นอะแล้วเดี๋ยวค่อยมาสร้างบ้านหลังใหม่ให้เขากันเพราะว่าทั้งหาเงินไปด้วยเลี้ยงลูกไปด้วยมันเหนื่อยมากเลยนะไหนจะต้องจีบผู้คนต่อไปไปด้วยแล้วก็แบบว่าคือบอกว่าเลยว่ามันมีอะไรให้ทำเยอะมากใน challenge นี้นะคะก็ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านมากๆเลยที่ติดตามกันมาถึงตรงนี้บอกตรงๆว่าตอนนี้ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วก็แค่ติดเขาเรียกว่าอะไรนะติด mailbox นะคะแล้วก็ตกแต่งนู่นนี่นั่นติดไฟพูดให้จบไหนๆพูดมาขนาดนี้แล้วพูดให้จบคลิปพูดไม่ได้ร้องเพลงฮู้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 เพราะว่าไม่รู้จะพูดอะไรจริงๆคุณผู้ชมเพราะบ้านหลังนี้เราบอกตรงว่าตอนตัดเราก็ เราไม่ค่อยอินนะเราไม่ค่อยอินก็เท่านั้นเลยก็ชั่งใจอยู่ว่าจะลง speed build ดีไหมแต่คนดูในไลฟ์ก็คือแบบว่าลงเถอะคุณบีลงเถอะเนี่ยพอเราแบบว่าไม่รู้ว่าจะเขาเรียกว่าอะไรอะจะชมเชยอะไรมันอะมันก็เลยไม่มีอะไรจะพูดไงคะคุณผู้ชมซึ่งน่าจะเป็นสิ่งที่คนปกติเขาเป็นกันแต่เราก็เพิ่งจะมาเป็นกับคลิปนี้เพราะว่าคลิปอื่นนั้นน่ะเรามีอะไรจะพูดเยอะแยะไปหมดเลยก็เอาไปว่าคลิปนี้นะคะหรือว่าบ้าน debug หลังนี้บ้านที่อยู่ในงบประมาณหลังนี้ไว้เล่น 100 Baby Challenge ถ้าอยากไปดู Challenge นี้เข้าลิงก์ใน description box ด้านล่างได้เลยตามเพื่อนให้ทันนะเพราะว่าเล่นเยอะไลฟ์บ่อยวันนี้ไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ